ที่เขาส่งไปให้มากี่วันฮะ
ก็ไม่อยากกลับ ไม่อยากกลับสักเท่าไหร่พระอาจารย์
โอ้ แล้วก็ดูจิตเราดีๆนะ
ค่ะ
ดูจิตเราดีๆเอามาถึงนี่เราไม่อยากกลับเท่าไหร่กลับไปบ้านกิเลสมันจะพาว่าไม่อยากกลับมาเลยทีนี้ นะดูดีๆกิเลสมันกลับเกาะจิตเรายังเชื่อไม่ได้เข้าใจไหม
อยากกลับ
เข้าใจไหมอรพิน จิตมันยังกลับกอกหลอกหลอนอยู่เลย
ค่ะ
เราก็ต้องมีสัจจะบารมีว่าเราจะทำอะไรมันจะได้ มีทางนะจะไปเชื่อจิตตัวเองโอ้ยจิตเรามันก็พยาจิตราชเนาะ โกหกพกลมต้มตุ๋นเรามาอเนกชาติจนเราเป็นทุกวันนี้แต่ให้เข้าใจนะ อำนาจใครก็คนอื่นว่าเราก็ไม่ค่อยเชื่อไม่เชื่อตัวจิตเรา แล้วก็ส่งผลเป็นทุกข์นี่แต่ยังว่าดีอยู่ด้วยนี่ไปว่าของง่ายได้ความหลงในภพชาติหนึ่งข้าพเจ้าถูกเสมอสองสงสัยไปดูข้อหนึ่ง รถอะไรเขาจะมารับนะ
เออรถของ ขวัญ พี่ขวัญมันติดต่อของญาติให้ค่ะ
โอ้ขวัญนำเที่ยวบ่ดิ คุณแม่
แกไม่ได้ไปอะค่ะ
เหรอโอ้แม่สุไปเที่ยวให้มันหนำใจเลยนะ ไปนครพนมนะที่ชี้เนี่ยนครพนมพระธาตุพนมแล้วก็มาผาเด่น จะได้มีไฮไลท์ ขึ้นไปบนผาเด่นแล้วก็เหลียวมองลงมา ตรงที่สูงสูงก็เหลียวลงมองเป็นทะเลภูเขา ให้เราเหนืออารมณ์นะ ยกจิตให้เหนืออารมณ์เข้าใจไหมอรพิน
สาธุสาธุ
ถ้าเราไม่ยกจิตเหนืออารมณ์เราก็อยู่ใต้อารมณ์ตลอด ทีนี้เรามาอยู่ใกล้ครูใกล้อาจารย์สถานที่อะไรมันดิบดีมีคุณค่าแล้วส่งผล จิตเรามันดี เห็นคุณเห็นค่าสถานที่เห็นคุณเห็นค่าของหมู่เพื่อนหมู่คณะ กลับไปแล้วมันไม่อยากมาในทีนี้มันจะเป็นเข็ดเข็ดหลับหลับเพราะว่าปลามันเคยอยู่ในน้ำกระเสือกกระสนปลาเคยแหวกว่ายไปตามอารมณ์ต่างๆมาอยู่ที่นี่มีหมู่มีคณะมีครูมีอาจารย์มีข้อวัดปฏิบัติขัดอะไรที่นี่นะ ขัดใจมันไม่อยากมาได้เลยนี่เข้าใจไหมกิเลสมันจะทำงานอย่างนั้นให้เรามองเห็นเข้าใจไหมไม่สุ กิเลสมันจะมองเห็น มันขัดใจมันไม่อยากมา ขัดเขาอยากขัดไหมใจเราก็เหมือนก้นหม้อดำๆนั่นมาขัดมาถูให้มันใส แต่คนเราเขาไม่ชอบที่เขาชอบเขาชอบใช้ยาทา ยาทาโรคมันไม่หาย มันต้องผ่าตัด ผ่าตัดแล้วก็ยาฉีดแล้วก็ยากิน ยากินก็ขมก็เฝื่อนก็ไม่อยากกินอีกละ ยาฉีดก็เจ็บผ่าตัดก็เจ็บ คนเราเลยไม่ชอบรักษาโรคก็เลยไม่หายเข้าใจไหม โรคราคะโทสะโมหะที่เป็นเจ้าเรือนของจิตก็เลยไม่หาย เพราะว่าไม่ชอบยาฉีดนี่ไม่ชอบผ่าตัดก็ไม่ชอบแต่ชอบแค่ยาทาเย็นๆกับหอมแต่มันไม่ถึงโรคเข้าใจไหม แล้วคนทำไมไม่พ้นโลกก็เพราะว่ามันก็ชอบแค่ทำตามใจชอบปฏิบัติธรรมตามใจชอบเด้ ไม่ใช่ว่าปฏิบัติอริยมรรคมีองค์แปด ดำริชอบแต่ไม่ชอบซะแล้วเป็นธรรมนะ อันไหนมันไม่อันไหนเป็นธรรมครับของพระพุทธเจ้ามันกลับไม่ชอบใจเรานะ มันจะต้องค้างโลกอยู่นี่แหละ ก็ได้หลงอยู่พญาจิตตราชข้าราชพุ่นข้าราชพี่ หลงกายนครนครของกายนครแห่งกระดูก300ท่อนนี่ นครแห่งเส้นเอ็นก็หลงรักก็หลงซังอันนี้เก่านี่แหละ มันไม่ได้เอากายมาเป็น หินลับปัญญาได้จริงๆแล้วทำพระพุทธเจ้าเอากายมาเป็นหินลับปัญญา นครแห่งกระดูก300ท่อน นครแห่งเส้นเอ็น เอ็นใหญ่900เอ็นน้อย 9,000 มันมาทำเค้นใจให้ร้อนให้เย็น เมื่อขบทั้งตัว คนคิ้วก็ขาวในตาก็มัวเส้นผมบนหัวดำแล้วกับงอก หน้าตาวอกดูหน้าบัดสี จะลุกก็โอยจะนั่งก็โอยเหมือนดอกไม้โรยไม่มีเกสรจะเข้าที่นอนละพึงซ้อนภาวนาพระพระอนิจจังพระพระอนัตตา เราท่านเกิดมารังแต่จะตาย ผู้ดีเข็นใจก็ตายเหมือนกันเงินทองทั้งนั้น มีติดตัวไปก็ตายไปเป็นผีลูกเมียผัวมีเขาชักหน้าหนีเขาเห็นซากผีเปื่อยเน่าผุพองหมู่ญาติพี่น้องเขาหามเอาไป เขาวางลงไว้เขา นั่งร้องไห้แล้วกลับคืนมาอยู่แต่ผู้เดียวป่าไม้ชายเขียวเหลียวไม่เห็นใคร เห็นแต่ฝูงแร้งเห็นแต่ฝูงกาเห็นแต่ฝูงหมา เยื้อแย่งกินกันดูหน้าสมเพชกระดูกเราเอ๋ยเลี่ยลายแผ่นดินแล้งกาหมากินเอาเป็นอาหาร เที่ยงคืนสงัดตื่นขึ้นมินาน ไม่เห็นลูกหลานพี่น้องเผ่าพันธุ์ มีแต่นกเขาจับเจ้าเรียงกันเห็นแต่นกแสก ร้องแรกแหกควัน เห็นแต่ฝูงผีร้องไห้หากัน มนุษย์เราเอ๋ยอย่าหลงนักเลยไม่มีแก่นสาร อุตส่าห์ทำบุญละคำจุนเอาไว้ จะได้ไปสวรรค์จะได้ทันพระพุทธเจ้า จะได้เข้าพระนิพพานอหังวันทา มิสัพพโสสตัวปัน เราก็เลยอย่าไปเชื่อจิตเราเกินไป ตัวจิตของเรามันยังไม่ เป็นธรรมมันยังมีกุศลามีกุศลเราก็ทำมาอกุศลาเราก็ทำมา ฉะนั้นคำว่ายาที่แก้ ยาที่รักษามันเลยขัดกับใจ แต่คนเราโดยมากไม่ชอบขัดใจชอบตามใจ ถ้าไปมีผัวกับผัวคนไหนตามใจเอาใจคนนั้นแหละมันดี แต่คนไหนมีเหตุมีผลก็ไม่ชอบมันชอบขัดใจเราไม่ชอบมันมันไม่ดี ที่มันไม่ดีมันไม่ได้ผิดอะไรนะแต่มันไม่ถูกใจเราเฉยๆเราก็เลยเอาใจเราเป็นใหญ่เกิน ใจเราที่ไม่เป็นธรรมมาเป็นใหญ่ มันเลยพาทุกข์พายากพาลำบาก อย่างตัวอาจารย์เนี่ยอันไหนมันขัดใจอาจารย์ก็ทำแต่อาจารย์ทำคำสอนพระพุทธเจ้ามาเป็นใหญ่ ขัดใจแล้วก็ทำ แต่ทุกข์จะยากจะจนแต่ว่าทุกข์ก็ยอมทนจนก็ยอมสู้เพื่อกอบกู้พระศาสนา ไม่ได้ทำตามใจเจ้าของนี่ ถ้าทำตามใจเจ้าของไว้มาบวชทำไม ไปหลงระเริงโลกมัวเมามันแต่มันทำไม่ได้ อาจารย์บวชมาปุ๊บอาจารย์ก็เข้าบำเพ็ญจิตสงบได้เมื่อจิตอาจารย์สงบได้จิตสงบเห็นความอัศจรรย์ของความสงบ เมื่อเห็นความอัศจรรย์ของความสงบเกิดความสุขเกิดความเบาเกิดความสบายภายในกายภายในจิตหลังจากนั้นก็พินิจพิจารณารูปธรรมนามธรรมเกิดความเข้าใจ เกิดความเข้าใจ ในรูปธรรมและนามธรรมแต่จิตอาจารย์เสื่อมจากองค์สมาธิ ตั้งแต่พรรษาแรกปี37จิตเสื่อมไม่มีอะไรเลย แต่เห็นความชัดเจนว่าขันธ์มันวิ่งและขันธ์แต่ละขันธ์มันทำงาน อย่างเดิมเป็นอย่างไรและความเห็นที่เกิดขึ้นมาใหม่นี้มันเป็นอย่างไร ในระยะที่บำเพ็ญพรรษาแรก เราเกิดขึ้นความเห็นที่มันเกิดขึ้นมาใหม่ ที่เราอบรมธรรมะเดินจงกรมภาวนาไหว้พระสวดมนต์บำเพ็ญตนเกิดความเข้าใจในหลักอริยสัจคือความจริงแบบแท้ๆ เห็นกายไม่ใช่จิต เห็นอาการของขันธ์ที่มันเกิด ว่าเป็นคนละอันโดยสิ้นเชิง แต่มันไม่ขาดหมายเอาว่ามันยังมีอำนาจอาการของขันธ์ที่มันทำงานมันยังมีอำนาจเหนือจิตเหนือใจเราอยู่ แต่ด้วยความรู้ที่เราเข้าใจแล้วมันคืนหลังไม่ได้ คืนจะไปครองฆราวาสปฏิบัติเหมือนชาวบ้านทำไม่ได้เลย แต่จิตส่วนลึกของจิตกิเลสที่มันควรคลางหรือว่ามันทุรนทุรายมันอยากออกไปสู่โลกอยากศึกหาลาเพศออกไปมีครอบมีครัวเหมือนชาวบ้านเขาแต่จิตมันทำไม่ได้ มันเลยมีกุศลากระทำมาอกุศลากระทำมา ทำฝ่ายดำ คือความหมกมุ่นมัวเมาเศร้าหมองข้องคายในธาตุในขันธ์ในขันธ์ในขันธ์อนามขันธ์แล้วก็ทำมาความลุ่มหลงในกายแล้วก็สั่งสมมาเยอะความลุ่มหลงในนามขันธ์ลุ่มหลงในเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขันธ์แล้วก็สั่งสมมาเยอะ แต่ขณะเดียวกันความรู้ความฉลาดความเข้าใจตามความเป็นจริงของรูปธรรม ของนามธรรมความเข้าใจตามความเป็นจริงของอริยสัจเข้าใจตามว่าอาการของกายอาการของเวทนาขันธ์อาการของสัญญาขันธ์อาการของสังขารอาการของวิญญาณขันธ์เขาทำงานของเขาอย่างไร อันนี้มันไม่เสื่อมเลยพูดถึงว่าความรู้ความเข้าใจและก็เข้าใจว่า กายนี่เป็นคนละอันกับจิตโดยสิ้นเชิงเข้าใจว่านามขันธ์สี่ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นคนละอันโดยกับจิตโดยสิ้นเชิงแต่อำนาจบาดใหญ่หรือว่าความ ยิ่งใหญ่ อำนาจของขันธ์ที่มันทำงานมันก็ยังทำลายจิตเราอยู่ตลอดแต่เราก็สู้อดสู้ทนแต่ให้ถอยหลังมันถอยไม่ได้เลย ถอยหลังสู่โลกถอยไม่ได้เลย แต่ก็ต้องสู้อดสู้ทนลำบากลำบนก็ทุกข์ก็ยอม ทนจนก็ยอมสู้เพื่อกอบกู้ศาสนาศาสนาก็คือใจที่เป็นอิสระ ที่ว่ายกจิตให้เหนืออารมณ์ก็เลยอุปมาง่ายว่าเหมือนเป็ด น้ำจะสูงขนาดไหนเป็ดเขาก็จะเหนือน้ำเป็ดเขาก็จะเหนือน้ำก็เลยทำจิตให้มันเป็นเป็ดฝึกเอาฝืนเอาบืนเอาเด้ฝึกฝืนและบึกบืนนั่นแหละ ถ้าเราไม่ฝึกฝืนบึกบืนแล้วก็ไม่เป็นไปเด้ ถ้าเราจะไปทำตามใจเราซะทีเดียวมันก็ไม่ได้เพราะใจเรามันยังไม่เป็นธรรม มันเลยต้องอาศัยครูอาศัยอาจารย์อาศัยสถานที่อาศัยหมู่เพื่อนในการดำเนินถ้าเรากลับไปบ้านมันก็อีหลอบเดิมแล้วเราก็เป็นเจ้าของบ้านเนาะ บ้านเราก็หลังใหญ่โตแล้วหัวฐานทุกอย่างเราก็เป็นเจ้าของหมด มันเลยเป็นเจ้าของทั้งดีทั้งเจ้าของทั้งไม่ดีซะได้บัดนี้ มันเลยเกิดมาก็เคยอยู่แล้วทำตามใจตนเองนะเคยอยู่แล้วชำนาญอยู่แล้วเชี่ยวชาญอยู่แล้วในการทำตามใจตนเอง อันนี้เราก็ต้องมาฝึกจิตที่มันทดหรือว่าเขื่อนคูสติคือเขื่อนคือคูเพื่อการกั้นเพื่อจะดันจิตให้มันสูงขึ้นไปเพื่อจะเก็บกักน้ำเอาไว้สร้างการเกษตรเอาไว้ผลิตกระแสไฟฟ้าเอาไว้ทำการประมง ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ได้เนี่ยฉันก็ไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ได้ความหมายมันเป็นอย่างนั้นเลยอยากให้พวกเราเข้าใจว่า อาการสถานที่เผื่อจิตจะเป็นไปอาจารย์ทำไมต้องมี วัด ทำไมต้องมีวัดทำไมต้องมีหลักใจทำไมต้องมีครูมีอาจารย์คอยกำกับคอยดูแลเพราะว่าสิ่งนี้เนี่ยมันเหนือจิตเหนือใจ ที่เราจะทำด้วยตนเอง เราก็เลยต้องมีหมู่มีเพื่อนมีครูมีอาจารย์มีสถานที่ เอาไว้ทนุบำรุงรักษาจิตใจให้เราสูงสูงยิ่งยิ่งขึ้นไป มันเลยมีวัดปฏิบัติทุกวันทุกวันอย่างในพุทธอย่างใน เรียกว่า คนเราในยุคนี้นี่ ภัทรกัปที่เราอยู่นี้ คนเรานี่ทำอะไรถ้าต่อเนื่องกันทำอะไรก็ตามถ้าต่อเนื่องทำดีต่อเนื่องประมาณ7วันจะเริ่มเป็นนิสัย จะเริ่มฝึกเริ่มฝืนเริ่มบึกเริ่มบืนทำความดีนี้ทำต่อเนื่องกันประมาณ7วันก็จะเริ่มเป็นนิสัย อย่างเรานี่ทำเริ่มเป็นนิสัย ทำความดีทำอะไรก็ตาม ถ้าต่อเนื่องกันถึง7วันนี่มันจะเริ่มเป็นนิสัยความหมาย มันจะทำแล้วไม่อยากทำอีก ฉะนั้นแหละพวกเรามีโอกาสมีวาสนาได้มาเจอกันได้มาร่วม ชายคาเดียวกัน ชายคาแห่งธรรมชายคาแห่งศีลชายคาแห่งทานเรียกว่าเพื่อนพ้องน้องพี่ พี่น้องร่วมท้องพระศาสนาเดียวกันความหมาย ก็อยากให้ฝึกฝนแล้วอบรมตนอย่างเมื่อวานเนี่ยว่าปากต้มยำแหละการกระทำน้ำต้มจืดก็ไม่ใช่ดีแต่พูดแต่ไม่ยอมทำก็หมดท่าเหมือนกัน ฉะนั้นเบื้องต้นการฝึกการฝืนการบึกบืนก็เลยอยากให้มีสัจจะบารมีตั้งสัจจะบารมีเอาไว้อันนี้เพื่อประโยชน์เพื่อ คุณประโยชน์ของตัวเองจริงๆนะ แต่ที่นี่วัดป่ามงคลธรรมถ้าจะมาก็ยินดีที่จะต้อนรับเพื่อขับเคลื่อนเลื่อนไปข้างหน้าด้านจิตด้านใจความหมาย แต่ถ้าไม่มาก็ไม่หิว เพราะว่าที่นี่นะ คือฝึกปัจจุบันนธรรมฝึก ไม่หิว อาตมาบอกว่าอาตมาไม่หิวจะมัวหอบหิ้วไปทำไมกันองค์หลวงปู่มั่นท่านแสดง คือจิตมันเต็มจิตมันถึงเมืองพอ มาก็ดีอาจารย์ก็ได้ทำประโยชน์ไม่มาก็ไม่เป็นไรอาจารย์ก็ได้พักผ่อน มันเลยไปทำกลางๆไง อันนี้ก็เลยอยากว่าให้พวกเรามีความหนักแน่นแข็งแข็ง กับอัตหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนในการกระทำบำเพ็ญความดี มันเป็นประโยชน์ตนจริงๆความหมาย เมื่อมาอยู่ด้วยกันแล้ว มีคุณมีค่ามีความเจริญทางด้านจิตใจแล้วก็ส่งเสริมเอา ฉะนั้นนะธรรมะก่อนจากลาวันนี้ก็ขอบุญกุศลคุณงามความดีที่อาตมา กระทำบำเพ็ญมาอดีตจนปกปักรักษาอำนวยและอวยชัย เพื่อนพ้องน้องพี่วงวานลูกหลาน พี่น้องที่มาจากพังงาคุณดวงใจคุณ ป้าสุคุณเอ คุณแม่ชีอรพินก็ขอให้เจริญงอกงาม สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการด้วยเธอ
สาธุ สาธุ สาธุ
เอาพ่อมาถวายมารับอันที่พ่อที่ถวาย อันนี้ให้ โอ้บอกเพิ่น